กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อจ้า สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง มื้อนี้กับพ่อกับซ่องน้องมิตรพี่น้องจ้า ให้น้องคิดเป็นตากล้องให้เส้นเก่าเส้นเคย เพราะว่าเจ้าของซ่องเพิ่นค่าหวานแห
แม่น แม่น
พาทีมงานเฮามาลุยน้องพี่น้องเอ้ย ตามหาปลาคอใหญ่ว่าซั่น
ยังบุกอยู่ป้าลุง พู้น
น้องมิตรบุกตามหาปลาคอใหญ่ พู้น ไปทางนี้
พู้นป้าลุง น้องมิตรบุกป่าเข้าหาปลาค่อใหญ่
แล่นกลับ
กลับไปทางใด
สบายดีป้าลุง พ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง ลงมาตึกแหป้าลุงเอ้ย
พู้น ระหว่างน้ำเพียงหัวเข่ากลายเป็นน้ำเพียงคอ
น้องคิดเป็นตากล้องกะบ่ปากบ่เว้าป้าลุงเอ้ย มาลุ้นกันป้าลุง สิหมานอยู่บ่
ลุ้นกัน
หากะได้ปลาจีนไปโตหนึ่งป้าลุง
รอลุ้นรอดูรอชมนำกันเด้
อ โอ้ ปลาไหมกับปลาตอง
ตอนนี้ยังบ่เห็นปลาเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ก็คือฝนสิตกนี่แหละป้าลุง ฟ้าดังอยู่
สิหว่านอีกแล้วป้าลุงบัดนี้
หว่านอีกแล้วป้าลุง หาบ่อนลงก่อน
ตัว
เราไปทำตาพุ่นหน่อย
นี่ปะลุง โอ้ยฮัดลิ้นกับน้องขีดบ่เปิดก็เลย หินรัดซาบานนี่ บาต้าเลาะเดินดงหาใส่เบ็ดคือเก่าปะลุง
เดินดงเดินทง
เดินถงเดินถง
เลาะทง
เลาะทุ่ง
หาหลอดโดใส่เบ็ด
เลาะป่าเด้นี่หาป่า เลาะป่าหาใส่เบ็ดปะลุง ครั้งที่สองที่บาต้ามาเลาะใส่เบ็ดเนาะ เป็นครั้งที่สองเลยเนาะ บาต้าใส่ไว้นี่แล้วเนาะเสือป้าเต้นขึ้นมาเสือป้ากินกันนี้ว่าซ่า
มาจักเสียที่ก็พอได้เนาะ
มึงเอาปลาลูก <laughs> บอตาสิใส่เบ็ดยามแลง
แม่น ใส่เบ็ดยามแรงกว่าลุง นี่แหละใส่แคมพาย
แม่
พูน
ไปซะนะ
ปลาลุง
พี่น้องน้องเม็ดได้ไปแล้วปลาคาดอกนี้ โตหนึ่ง ไปช่องโตเลยพี่น้องน้องเม็ดได้
แม่
อ่ะลงพายหลุมพี่น้อง
ปลาลุงต่อน้องนี่ปลาลุง ต่อน้องใหญ่ น้องเมฆกำลัง
มาอีกแล้วลูกมาอีกแล้ว
นั่นมาอีกแล้วปลาลุง
ปลายังไปเลย
ปลาจีนเบิ่งนี่
ปลาจีนบ่เอาเด้อ ปลาจีนหน่อยบ่เอามันก้าง ให้มันใหญ่ก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
ตะเพียนเอาเลย
ว้าว ของปลาลุงปลา ตะเพียนปลาลิไงแล้ว
ก็เอาน้ำเลือดมาข้างๆ ฉันบ่ฮู้ได้ว่าใคร
ป้าลุงน้องขีดบ่ปากเด้อจ้า แจ็คเป็นหยังน้องขีดนะ
น้องคิดไม่แต่ <coughs> ก็น้องคิดนะไปเลย
แหกคอ แหกคอปะลุงเลย ตัวมันรุ่นน้ำกันปะลุง
เดี๋ยว <coughs> ใส่กล้องกันไหม ถ้าที่อื่นกับผักก่อน
<laughs> น้องมีดบ่ให้ข้างใส่กล้องเพิ่น
เจ้านายป้าลุงเขาเบิ่งหัวตื่นนะฮะ
<laughs> ได้บ่
ย่านป้าลุงตื่น ปลาหยัง
กะปู
อ้าว นึกว่าปลา มันเป็นปลาปู ปูงามปูใหญ่เนาะเอาไปเลย
ย่อเลยไม่ตาสะดุ้ง ตึกอีกแล้ว วัน ตัว เอ้า
น้องมิตรไปไหน
นั่นไง
บอก แล้วก็น้องมิตรหมดหน้าไม่พู
โอ้โห
ถ้าน้องมิตรบอกขึ้นจักเถื่อแสป้าลุงแล้วไปงุม โอ้ยไม่ตาญาติปริง ยกบังอีกก่อนพี่น้องยันหาว่าป้ามันมานอนถา อ้าวไม่มีเลย
รอดูปลาลุงมานี่สิวานอีกแล้วมานี่
งาน สิวานอีกแล้ว
ตัว
ป้าก็ตื่นเต้นดงเลย <laughs> ป้าก็ตื่นเต้นดงเลยพี่น้อง
แม่น
ตื่นตั้ง
ปลาใหญ่ปะ
แต่
ปลาจีน
ไงวะไงวะ
บ่ใหญ่ละปล่อย พี่น้องปลาเลี้ยงต้องปล่อยให้มันใหญ่
คน
ว้าย
นั่น อุ้ย ปอดโดนแล้วจ้าปลาอะไรปลาจีน
ปลาจีนพี่น้องจ้า
ตัวใหญ่ไหมนั่น
ไม่ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่ก็ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ
โดดพี่น้อง
ตัว
ปลาจีนหัวมันกากหลายพี่น้องต้องให้มันใหญ่จังกิน
ปลาลุงน้องไม่ได้ปลายังนะปลาลุง ปลายังนะ
ปลาผู้สาวนวล
เด้อ
ปลาผู้สาวนวล
ฮะไปใช้เลย ฮะอู้ปลาขอใหญ่
<laughs>
ถ่ายอยู่ตอน
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ป้าลุง นวลจันทร์ เอ้า นางเจือนนะจ๊ะ นางเจือนก็คือนวลจันทร์ป้าลุงเอ้ย
แปลว่านวลจันทร์
ใช่ค่ะ
ป้าลุง มันหมาน
มันหมาน
มันหมานค่ะ
อ้าว เต้นอีกแล้วน้องมิตรสองเลย
อ้าว เบิ่งสิลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง คนหล่อตึกจังว่ามันได้บ่จัก
อ้าว คนหล่อตึก หล่อย่องเอา อันย่องอ้ายตัวเอง แม่ใหญ่เอ้ย
ขายย่องมาเด้อ 100
อ้าว
แน่ แน่
น้องมิตรตากล้องก็งามหมดเลยป้าลุงเอ้ย
เอ้ย เอ้ย ยังเอายังมานี่
เงิน
จักพัน
200 พัน
บาทจะ
200 น้องคิดย่องจะได้ 100
ให้เจ้าดู
อุ้ย น้องมิตรนี่หล่อหล่อ มาเด้อ ขายย่อง 1,000 1,000 บาท บ่ได้ 1,000 กีบ ป้าลุง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มันสิได้
ปลาแตกตื่น
น้องคิดน่าสิบ่ได้ว่ะ เพราะว่ามันน่าสิไปแล้วป้าลุงเอ้ย ว่าซั่น เบิ่ง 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 รอดู รอดู ลุ้นนำกัน นั่นไง
<laughs>
ถ้าเบิ่งโลด น้องคิดว่าคนหล่อตึกว่านี่ มันสิได้อีหลี ถ้าเบิ่งโลดว่านี่ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งป้าลุง
น้องมิตรอยากลุยกลางอะ
ตัว เข้าใจเน้นๆ เลยค่ะ
ตัวนี้ก็แท้นะ คนหล่อง่ายอะครับน้อง
คนหล่อไม่ได้สักตัว โอ้โห
คนหล่อ
<laughs> จีนนะครับ
เอาบ่
คนจีน
คนหล่อครับ
คนจีน โอ้ย ห้ามมานะ เดี๋ยวติดโควิด คนจีนค่ะ
คนหล่อน่ะ
โอ้โห คนจีนครับ เอาเลย อันนี้บ่ใช่ของแท้ดอกป้าลุงเอ้ย ตึกแหนี่ สุดแท้ของบ่แท้เลยนี่
เราดูครับน้อง
เอาเลยค่ะ
จักนาที
ตัว
ไปที่ถ่ายป้าลุง
เร็วๆ เร็วๆ
พอแล้วป้าลุง เอาได้หลายแหละ
ว่าไงคะ โอ้โห ไม่เจออะไรเลยค่ะ ว่าไง ว่าไง
ปลาก็ได้หลายโตพี่น้องเอ้ยผู้
ใช่ค่ะ โอ้โห เยอะมากเลย
พอแล้วพี่น้อง
เยอะมากเลยค่ะ
สิได้ลาคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อ ลาคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันไหม ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน
ไม่มีอะไรเลย
ช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
น้องมิตรก็จบคลิปเพียงเท่านี้ไปด้วยคลิปหน้าพบกันใหม่บายดีบ๊ายบาย
ซ่องบาต้าน้ำเด้อพี่น้องจ้าแล้วก็ซ่องแม่ตาน้ำขอบคุณลงหน้าเด้อจ้าทุกท่านทุกกำลังใจ ที่เขามาหับชมเขามาหับชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณจ้าบ๊ายบาย